ยาว
รู้อยู่แล้วว่าทนายตั้มเนี่ยเขามี4คดีถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เรากำลังตั้งข้อสงสัยบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีคดีที่5ก็คือคดีที่ทนายตั้มเนี่ยนะฮะมีการทำพินัยกรรมขึ้นมาเนี่ย2ฉบับฮะแล้วจนสุดท้ายเนี่ยคุณอ้อยเนี่ยเขาไม่ไว้ใจไงฮะว่าเอ๊ะก็ฉันน่ะแปลกๆนะฉบับที่2อ่ะเหมือนกับว่าฉบับที่2อ่ะทนายตั้มตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกฮะและเนื้อหาของ
ค่ะ
ทนายบทที่เป็นเรื่องของพินัยกรรมอ่ะมันอาจจะมีการตัดแต่งดัดแปลงหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้ซึ่งทำให้คุณอ้อยก็เลยไม่สบายใจก็เลยมีการไปทำพินัยกรรมอีกฉบับหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ทางด้านของที่ จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอปากช่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เราก็สงสัยบอกเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นคดีที่5หรือเปล่าเมื่อวานนี้เดี๋ยวให้เฟรนช์ฟรายเล่าให้ฟังฮะแต่เล่าสั้นๆก่อนปรากฏว่าคุณอ้อยเองเนี่ยไปที่กองปราบปรามแล้วก็ไปให้การฮะจนถึงประมาณ
ค่ะ อืม
4 ทุ่มครึ่งซึ่งเดี๋ยวเข้าไปฟังเสียงคุณอ้อยนะฮะแต่ก็สรุปง่ายๆเลยว่าคุณอ้อยยืนยันว่าจะไม่มีการยอมความหรือว่าเจรจาแต่อย่างใดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้เอาเหตุการณ์วันนี้ก่อนดีกว่าเพราะเขาประกาศตั้งหลายวันแล้วฮะคุณผู้ชมฮะว่าจะเดินสุดซอยฮะวันนี้เราไปที่สภาทนายความฮะคุณผู้ชมฮะไปเริ่มกันที่ท่านนี้เลยฮะช่วงบ่ายวันนี้ฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลฮะผู้ก่อตั้งสตีผู้จัดการแล้วก็ทางด้านของอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะฮะวันนี้ไปยื่นหนังสือครับที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับให้กับทางด้านของอาจารย์วิเชียรชุบไทยสงฆ์ฮะนายกสภาทนายความไปยื่นเพื่อขอให้มีการตรวจสอบมรรยาททนายสองท่านนะคนแรกรู้อยู่แล้วฮะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
คงไม่ต้องอธิบายกันมากฮะถามว่าทำไมคุณสนธิถึงต้องยื่นก็คุณสนธิบอกแล้วฮะเดินสุดซอยขนาดนี้และด้วยคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้กับอีกหนึ่งคนก็คือทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์นะประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะฮะหรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่าทนายจุกกรูนั่นเองเนี่ยนะฮะโดยเดี๋ยวก่อนค่อยไปที่อาจารย์ปานเทพเราเริ่มที่คุณสนธิก่อนละกัน
ค่ะ
คุณสนธิบอกแบบนี้ครับผู้ชมฮะบอกว่าวันนี้ที่มายื่นหนังสือที่สภาทนายความเนี่ยที่ให้มีการยื่นตรวจสอบมรรยาททนายความเนี่ยมันมี2เรื่องเรื่องแรกก็คือกล่าวโทษฮะก็คือกล่าวหาว่าการกระทำของทนายตั้มที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำกับคุณอ้อยคุณจตุพรเนี่ยมันเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณของทนายความหรือไม่แล้วก็ขอให้คณะกรรมการมรรยาททนายความเนี่ยพิจารณาดำเนินการพักใบอนุญาตทนายความหรือว่าถอดถอนใบอนุญาตทนายความมาซึ่งด้วยความเคารพคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเคยพูดมาหลายครั้งแล้วในรายการนะว่า เขาตั้งข้อสังเกตฮะคุณสนธิตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาทนายความเนี่ย เหมือนกับว่ารู้ฮะว่ามีคนไปยื่นเรื่องของการตรวจสอบมรรยาททนายความกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดแต่เหมือนกับว่าสภาทนายความอ่ะกลับละเลยฮะ
ค่ะ อืม
กลับละเลยในเรื่องนี้แต่ผมจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยสภาทนายความขยันขันแข็งมากเรื่องทนายตั้มเรื่องอะไรรู้ไหมฮะเรื่องทนายตั้มใส่เสื้อยืดไปว่าความฮะเสื้อยืดทนายประชาชนอุ้ยตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะหลายคนก็สงสัยบอกรู้อยู่แล้วล่ะว่าทนายเดชาเนี่ยเขากำลังเป็นคู่ขัดแย้งกับทางด้านคุณสนธิ
ค่ะ
ถามว่าทำไมวันนี้ทางด้านของ คุณสนธิถึงมายื่นให้สอบมรรยาททนายเดชาคุณสนธิบอกว่าเนื่องมาจากว่า ทนายเดชาทำผิดจรรยาบรรณฮะเนื่องจากว่าไปกล่าวหาว่าคุณสนธิเนี่ยมีการฉ้อโกงเงินธนาคารตบทรัพย์โดยไม่มีหลักฐานซึ่งอันนี้ก็คือหมายถึงน่าจะเป็นคดีเก่านะที่ทำให้คุณสนธิต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแม่อธิบายแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะคดีนี้มันตั้งแต่ยุควิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ละซึ่งคุณสนธิเชื่อว่าการเข้ายื่นเรื่องในวันนี้หวังอย่างยิ่งจากสภาทนายความว่าจะได้รับความเป็นธรรมขณะเดียวกันคุณสนธิเคยพูดแล้วฮะคุณผู้ชมว่านอกจากมาที่สภาทนายความก็จะไปยื่นตรวจสอบการเสียภาษีของทนายตั้มเพราะทำไมทนายตั้มกินหรูอยู่สบายแล้วรายได้ของบริษัทสิทธาลอเฟิร์มถ้าใครตามข่าวรายได้กับรายจ่ายและการใช้ชีวิตมันไม่สอดคล้องกันจนตอนหลังเนี่ยเราถึงเพิ่งทราบไงฮะว่าคุณอ้อยบอกเลยบอกที่เห็นทนายตั้มไปต่างประเทศบ่อยๆกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตหรูหราน่ะก็เงินของมาดามอ้อยหรือว่าคุณอ้อยทั้งนั้นเนี่ยนะฮะคุณสนธิบอกว่าภายในเดือนธันวาคมนี้ครับก็จะมีการไปยื่นหนังสือเนี่ยนะครับไปยื่นหลักฐานให้กับกรมสรรพากรได้ตรวจสอบการเสียภาษีของทนายตั้มว่ามีการเสียภาษีจากการรับเงินจากคุณอ้อยเนี่ยครบถ้วนหรือไม่เพราะว่าเงินดังกล่าวเป็นเงินว่าจ้างไม่ใช่โดยเสน่หา
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มีหลายเรื่องอย่างก่อนหน้านี้คุณสนธิก็เคยเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คืออย่างเช่นเงินค่าจ้างค่าทนายเดือน 300,000 บาทมันต้องเข้าบริษัทถูกไหมเพราะทำสัญญากับสิทธาลอเฟิร์ม่ปรากฏว่าคุณสนธิบอกว่าทำไมเงินน่ะถึงไปโอนเข้าทางด้านของพี่สาวของภรรยาทนายตั้มก็คือทางด้านของพี่ดาวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกัน
ค่ะใช
คุณสนธิบอกว่าตอนนี้คุณอ้อยเนี่ยได้ทำเอกสารมอบอำนาจทางกฎหมายให้คุณสนธิเนี่ยได้ดูแลเรื่องของคดีแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องของการดำเนินคดีทั้งหมดด้วยนะครับรวมทั้ง คือคุณผู้ชมฮะนักข่าวเวลาถามคุณอ้อยอ่ะ ไม่ค่อยได้ฮะอันนี้พูดกันตามตรงคุณอ้อยเขาก็จะไม่ค่อยสัมภาษณ์ที่กองปราบนะฮะแต่ว่าคุณสนธิเนี่ยจะได้สัมภาษณ์ได้คุยแล้วก็ได้เปิดใจคุณสนธิก็ยืนยันแทนคุณอ้อยเลยฮะบอกเลยบอกว่าที่มีข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าอยากจะขอเจรจาเรื่องของการจ่ายเงิน71ล้านบาทหรือว่าจ่ายเป็นทรัพย์สินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เจ๊อ้อยยืนยันกับคุณสนธิเลยครับไม่มีการเจรจาหรือขอขมาแต่อย่างใดจะเดินหน้าอย่างเต็มที่ฮะไปฟังเสียงของคุณสนธิลิ้มทองกุลครับ
ฟันธงไม่ได้เลยนะครับ งานนี้เดินสุดซอยและทะลุซอย และก็กรณีแบบนี้ตอนนี้โอกาสที่คุณสิทธาและทีมงานที่ร่วมฉ้อโกง อาจจะต้องโดนข้อหาอ้างยี่และซ่องโจรด้วย ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนั้นอายุความ10 ปี และยอมความไม่ได้
ยอมความไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะคือแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่าคุณอ้อยเนี่ยเขาค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจคุณสนธิคุณสนธิบอกว่าให้เดินสุดซอยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อย่างที่ได้ยินฮะว่าจะไม่มีการยอมความแล้วก็เรียกว่าสู้อย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้คุณ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ดับเครื่องชนเลยนะคะแล้วก็ไม่มีการมาขอขมาเจรจาอะไรทั้งสิ้นทีนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าวันนี้คุณสนธิเนี่ยเข้ามากับนายปานเทพนะคะซึ่ง คุณปานเทพเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องของการทำสัญญาของทนายตั้มบอกว่าอาจจะมีการปลอมแปลงค่ะหรือว่าเปิดให้มีการดัดแปลงเนื้อหาในภายหลังหรือไม่ซึ่งหน้าแรกของสัญญาเนี่ยเขาไปเจอพบว่ามีการเขียนข้อมูลรายละเอียดแต่หน้าที่2เนี่ยกลับมีการเว้นพื้นที่แล้วเว้นไว้เยอะด้วยนะคะเกือบครึ่งหน้ากระดาษและในจุดที่ให้เซ็นลายมือชื่อยังมีการเว้นวรรคระหว่างบรรทัดของลายมือทนายความของเจ๊ทนายความแล้วก็เจ๊อ้อยไว้อีกหลายบรรทัดจนผิดสังเกตจึงนำเรื่องนี้มาเปิดเผยแล้วก็มอบให้กับสภาทนายความตรวจสอบกันต่อไป
ก่อนจะไปต่อนิดนึงฮะคุณผู้ชมฮะคือสิ่งที่อาจารย์ปานเทพท่านเปิดเนี่ยมันเป็นเรื่องสัญญาที่ทนายตั้มเนี่ยนะฮะกับคุณอ้อยเนี่ยนะคือคุณอ้อยเนี่ยว่าจ้างให้ทนายตั้มเนี่ยนะฮะไปดำเนินการนะฮะเรื่องของแอปพลิเคชันขายหวย
ค่ะ ทำแอป ค่ะ
71ล้านบาทอาจารย์ปานเทพตั้งข้อสังเกตแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะคือบอกว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะก็คือเนื่องมาจากว่าสัญญาแอปว่าจ้างการทำหวยอะอย่างที่เฟรนช์ฟรายอธิบายไป
ค่ะ
เอกสารเนี่ยอาจารย์ปานเทพบอกว่าน่าจะถูกตัดต่อฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็รวมทั้งอาจารย์ปานเทพบอกว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะนอกเหนือจากเช่นสัญญาเนี่ยคือให้คุณอ้อยเนี่ยเซ็นแค่หน้าสุดท้ายแต่รายละเอียดน่ะมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลง อาจารย์ปานเทพบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าแม้แต่พินัยกรรมที่ทางด้านของทนายตั้มบอกว่าผมยกเลิกไปแล้วไอ้พินัยกรรมฉบับที่2ที่มันเป็นปัญหาน่ะ ผมยกเลิกไปแล้วแต่พี่อ้อยยืนยันบอกพี่ไม่เคยเห็นฮะว่าทนายตั้มเนี่ยได้ยกเลิกจริงๆหรือมีหลักฐานทำให้เห็นแล้วว่ามันไม่มี พินัยกรรมฉบับนี้อยู่แล้ว อาจารย์ปานเทพตั้งข้อสังเกตบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าขนาดสัญญาการทำหวย71ล้านบาทอะทนายตั้มยังมีการเปลี่ยนแปลง พินัยกรรมก็น่าจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันหรือเปล่านี่คือสิ่งที่อาจารย์ปานเทพตั้งข้อสังเกตนะฮะรวมทั้งคุณผู้ชมฮะตั้งข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งเราคิดว่าการที่คุณอ้อยเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีทนายตั้ม4คดีเนี่ยมันจะจบแล้วมันไม่จบนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มันเริ่มมีเรื่องเนี่ยพินัยกรรมงอกออกมาและที่สำคัญฮะผมไม่แน่ใจว่าคุณสนธิกับอาจารย์ปานเทพยังมีหลักฐานอื่นๆอีกหรือไม่ที่เก็บเอาไว้ฮะและยังไม่เปิดเผยเพราะ ถามว่าทำไมวันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เฟรนช์ฟรายอธิบายคุณผู้ชมฟังว่าอาจารย์ปานเทพพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเนื่องมาจากว่าอาจารย์ปานเทพบอกว่าดูจากคุณสายหยุดเนี่ยนะฮะทนายสายหยุดซึ่งเป็นทนายความของทนายตั้มพี่ปาเกียวเราเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลักษณะของการให้สัมภาษณ์ของทนายสายหยุดเองทำให้อาจารย์ปานเทพก็เลยคิดว่า น่าจะถึงเวลาที่ต้องออกมาพูดฮะว่า ทนายสายหยุดเองอาจจะไม่ทราบหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าในข้อของการต่อสู้คดีเนี่ย มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ตัวสัญญาและอาจจะรวมถึงพินัยกรรมที่คุณอ้อยเคยว่าจ้างให้ทนายตั้มได้ทำด้วยนะครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฟังแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องติดตามกันยาวๆนะคะเพราะมันมีหลักฐานมีเรื่องราวอะไรให้ติดตามกันอีกมากมายขณะที่พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบปรามได้เรียกประชุมคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีทนายตั้มหลังเมื่อวานนี้ได้เชิญเจ๊อ้อยมาสอบปากคำเพิ่มเติมปมเงิน71ล้านบาทพลตำรวจตรีสุวัฒน์เปิดเผยว่าทั้ง4คดีของทนายตั้ม ได้แก่คดีเงิน 71 ล้าน 39 ล้าน ส่วนต่างซื้อรถเบนซ์อีก 13 ล้าน และค่าออกแบบโรงแรม 9 ล้าน มีความคืบหน้าไปแล้ว 80-90% โดยตั้งเป้าสรุปสำนวนให้แล้วเสร็จนะคะ ในการฝากขังครั้งที่ 3 เพื่อส่งให้กับอัยการพิจารณาในการฝากขังครั้งที่ 4 กันต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของคดีเดิม4คดีที่เราเป็นข่าวอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอ้อยเนี่ยมาให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยโอ้โหร่วม12ชั่วโมงเห็นจะได้ฮะคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่านักข่าวก็ถามเรื่องนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องของการสอบปากคำเรื่องของกรณี
ค่ะ
เรื่องของการทำพินัยกรรมเนี่ยนะฮะ ท่านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์บอกว่ายังไม่พบว่ามีความผิดปกติฮะแต่ก็ได้มีการสอบสวนไปแล้วทีนี้ประเด็นเรื่องของการติดตั้ง GPS จำได้ไหมฮะทนายสายหยุดเนี่ยไปสอบถามทนายตั้มในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเลยว่าตั้มได้มีการติด GPS ไว้ในรถเบนซ์หรือไม่ ปรากฏว่าวันนี้ตำรวจก็ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้ครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบ GPS เนี่ยเป็นระบบที่มีการติดตั้งอยู่ในรถเบนซ์อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าหากใครจะซื้อรถเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะได้ ID ในการล็อกอินแต่ว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมฮะถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์
ค่ะ
GPS ตรงนี้ฮะเราไปฟังเสียงพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มฮะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ
ที่สอบปากคำนี่ก็ยังไม่ได้มีความผิดอะไรที่ปรากฏขึ้นนะครับก็เป็นการคาดเดาหรือว่าอะไรว่าสิ่งที่ทำมาเพื่อจะทำอะไรนะครับนะซึ่งก็ทางเราก็ได้สอบสวนไว้แล้วครับนะส่วนจะเป็นความผิดอะไรไหมเนี่ยก็ต้องอยู่ระหว่างการสอบสวนดำเนินการรวบรวมหลักฐานต่อไปครับในเรื่อง GPS เนี่ยนะครับเป็นระบบของที่อยู่ในรถอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการไปซื้อรถเนี่ยพอใครไปซื้อเนี่ยทางบริษัทรถก็จะให้คนนั้นเป็นคนล็อกอินอะไรเงี้ยฮะนี่แต่นี่คือเบื้องต้นที่ได้มานะครับแต่ว่ากำลังตรวจสอบรายละเอียดว่าเป็นอย่างนี้จริงไหมหรือว่ามีการไปติดเองนะครับหรือว่าเอาระบบเก่าออกเปลี่ยนระบบใหม่เข้าไปอะไรเงี้ยตรงนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ครับเพราะว่าเรื่องเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าวก็ถามก็คือเรื่องของพยาน2คนก็ประกอบไปด้วยพี่สาวภรรยาของทนายตั้มนะฮะซึ่งน่าจะหมายถึงนะฮะพี่ดาวนั่นเองนะฮะพี่ดาวก็เป็นพี่สาวของคุณเดือนคุณเดือนเนี่ยเป็นภรรยาของทนายตั้มแล้วก็คนสนิทซึ่งคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเนี่ยสื่อเนี่ยเขาจับตามองเพราะอะไรรู้ไหมฮะมีคนสนิทของทนายตั้มชื่อว่านายแจ็คฮะแล้วก็มีคนสงสัยว่าตัวนายแจ็คคนนี้ที่อาจจะร่วงรู้ความลับของทนายตั้มหรือว่าเป็นผู้เก็บทรัพย์สินเนี่ยไม่น่าจะอยู่เมืองไทยแล้วหรือไม่ตรงนี้เนี่ยนะฮะวันนี้นักข่าวก็ถามพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ฮะพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณาอีกครั้งว่าใครมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือไม่โดยทุกอย่างจะต้องทำด้วยความรอบคอบเพราะด้วยความเคารพฮะวันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลกับอาจารย์ปานเทพก็บอกว่าเอาจริงๆเราเนี่ยไปพุ่งเป้ากันที่แจ็คบ้างไปพุ่งเจ้ากันที่ไปพุ่งเป้ากันที่ทางด้านของ
ค่ะ ค่ะ
พี่ดาวพี่สาวของคุณเดือนเนี่ยนะฮะภรรยาของทนายตั้ม อาจารย์สนธิกับคุณปานเทพบอกว่า พี่สาวของทนายตั้ม ก็มีส่วนในการรับเงินไม่ใช่หรอ ทำไมตำรวจยังละเลยตรงนี้อยู่ฮะ โอ้โหนี่คุณสนธิกับอาจารย์ปานเทพชี้ช่องขนาดนี้เลยนะฮะว่าพี่สาวของทนายตั้ม ยังไม่ถูกเรียกมาสอบหรือเปล่าฝากตำรวจด้วยเพราะว่าเขาน่าจะมีส่วนในการรับเงินรับทองที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยหรือไม่ และรวมทั้งจริงๆแล้วก็มีการเปิดประเด็นเหมือนกันฮะบอกว่าเรื่องเงิน39ล้านบาทคุณผู้ชมฮะจำได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ดำเนินคดีนุสารินี และรวมถึงทนายตั้มด้วย
ค่ะ
ทั้งสองท่านก็บอกฮะบอกว่าไอ้เงิน39ล้านบาท คุณดำเนินคดียังไม่ครบคนหรือเปล่าคุณยังไม่ได้ดำเนินคดีคนที่มีส่วนในการไปรับเงินหรือเอาเงินไปกระจายไปอะไรต่างๆเหล่านี้หรือไม่ เดี๋ยวก็ดูฮะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ว่ารอวันศุกร์ที่คุณสนธิกับอาจารย์ปานเทพมาเปิดอีกนะฮะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ตำรวจคือไม่ได้ว่าตำรวจนะฮะแต่ก็เข้าใจว่าตำรวจก็ต้องทำหลักฐานได้ด้วยความรอบคอบแต่
นั่นน่ะสิ
เห็นไหมฮะการเปิดหลักฐานทีละอย่างทีละอย่างบางทีมันก็มีผลเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะในการที่ถ้าคุณยังไม่พูดความจริงถ้ายังไปไม่ถึง
ค่ะ
ปล่อยไปฮะปล่อยมาปล่อยมา
ที่เขาบอกว่านวดปะแบบนี้ไหมนวดพี่หนุ่มใช่ไหมฮะ
อันนั้นพี่หนุ่มฮะ อันนั้นปล่อยพี่หนุ่มเข้าไปฮะ
<laughs>
นะฮะอ้าวแต่ว่าที่ใช้เฟรนช์ฟรายเล่าก็คืออย่างที่บอกไปฮะว่าเมื่อวานนี้คุณอ้อยเนี่ยมาให้การกับตำรวจตั้งแต่
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง
ใช
4 ทุ่มค่ รึ่งเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
10 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะซึ่งก็เผยว่าได้ยื่นเอกสารหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมกับยืนยันบอกว่าจะดำเนินคดีกับทนายตั้มให้ถึงที่สุดจะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยใดๆลุยเอาผิดให้สุดซอยไปเลยเอาไปฟังเสียงเจ๊อ้อยกันหน่อยค่ะ
ให้สืบสอบสวนกลางพี่ก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ค่ะ ไปให้สุดซอย
ตอน
วันนี้มาให้อะไร
อะไรที่ยังไม่สบายใจบ้างพี่อ้อย
ไปให้สุดซอย ไม่สบายใจทุกเรื่อง
ไม่ใช่ทุกเรื่องเลยเหรอเรื่อง
ถ้าเขา
สุดซอยนี่
เงินนะฮะสุดซอยยังไง
ไม่
สุดซอยนี่หมายความว่า
ถ้าเขาขอยอมขอขมาให้ถอนเนี่ยจะเอาไหม
ไม่ค่ะ
ก็จริงๆก็คืออย่างที่เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะก็คือคุณอ้อยเนี่ยหรือว่าเจ๊อ้อยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็คือบอกว่าก็ยังมีความกังวลนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยืนยันว่าจะสุดซอยเอาผิดเต็มที่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะวันนี้ในรายการของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะก็มีการปล่อยคลิปฮะคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปที่คุณอ้อยเนี่ยได้พูดคุยฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องของพินัยกรรมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณอ้อยก็มีการบอกฮะคุณผู้ชมฮะว่าเอาจริงๆ ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้พินัยกรรมที่เป็นปัญหาเลยนะฮะแล้วก็ได้อธิบายถึงเหตุและผลนะว่าทำไมถึงไม่ยอมให้เพราะตอนนั้นเนี่ยด้วยความเคารพคุณอ้อยบอกว่าทนายตั้มอ่ะเหมือนจะเอาลูกเอาหลานอ่ะมาดองกับคุณอ้อยให้ได้เลยมาแต่งงานบ้าง
เขาจะให้เป็นบุตรบุญธรรมใช่ไหม
มาเป็นบุตรบุญธรรมบ้างหรือตั้งทนายตั้มเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกบ้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเนื่องจากด้วยกฎหมายของฝรั่งเศสรวมทั้งสาเหตุที่เลิกจ้างทนายตั้มคุณอ้อยก็บอกว่าเนื่องมาจากว่าทนายตั้มและครอบครัวใช้เงินเที่ยวต่างประเทศที่เราเห็นนะในโซเชียลอ่ะ
ค่ะ กินหรูอยู่แพง
ฟิน กินหรูอยู่สบายไปฟินแลนด์นิวยอร์กแต่ละครั้งเนี่ย
ใครออกนะ
มันมากกว่าค่าจ้าง
โอ
แล้วคนออก้ก็คือ คุณอ้อย
เจ๊อ้อยเป็นคนออก
รวมถึง จำได้ไหมฮะที่มีการเปิดประเด็นบอกว่าคุณสนธิเป็นคนเปิดประเด็นบอกว่าทนายตั้มน่ะชวนเจ๊อ้อยไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะที่สุราษฎร์ธานีเพื่อจะพาไปรู้จักคนใหญ่คนโตแต่เธอปฏิเสธไปฮะเพราะว่าไม่อยากเที่ยวแบบลำบากแล้วก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของการถูกลอบสังหารนอกจากนี้เรื่องที่ทนายตั้มติด
ค่ะ
GPS ที่รถยนต์ของคุณอ้อยทางศูนย์รถยนต์ยืนยันว่ามีการดูล่าสุดในเดือนกันยายนเป็นชื่อของภรรยาทนายตั้มฮะ
อู้
อ้าว นั้นแสดงว่าภรรยาทนายตั้มเข้าไปดูข้อมูล GPS นี้หรือ
นั่นน่ะสิ
แล้วไปดูทำไม
ค่ะ ทำไมต้องติดด้วยเนาะมันน่าคิดเหมือนกันนะคะ
GPS มันติดอยู่แล้ว <laughs> ไอ้เป็นไฟแต่เข้าไปดูทำไม
คือติดอยู่แล้วแต่ทำไมต้องเป็นชื่อเขาอ่ะไปดูทำไมอ่ะ
เข้าไปดูทำไม question mark ไว้ก่อนคุณผู้ชมฮะบอกแล้วฮะเรื่องนี้ไม่ธรรมดาฮะเพราะ เอางี้ฮะเพื่อนรักฮะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพื่อนรักหรือเปล่าทนายเดชากิติวิทยานันท์
ค่ะเขาบอกว่าไงคะ
ทนายเดชาบอกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะบอกว่าเอาจริงๆถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เป็นข่าว ที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทนายตั้มอาจจะมีความผิดคือพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนฮะ
โอ้โห
และถือว่าครบองค์ประกอบความผิดด้วยแม้ว่าผู้เสียหายซึ่งหมายถึงคุณอ้อยยังไม่ถึงแก่ความตายแต่ก็สามารถดำเนินคดีได้
คือวันนี้ที่เจ๊อ้อยเขามาให้สัมภาษณ์เนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่ตุ๋ยแล้วก็เตรียมบินกลับไปฝรั่งเศสนะแต่เขาก็ยังมีความกังวลหลายเรื่องอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะคะมันฟังแล้วมันก็น่าตกใจนะจากเพื่อนอะทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ได้แล้วหลักฐานอะไรต่างๆนานาพอมันโยงกันไปกันมาเอ้ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมแบบเนี้ย
มันก็ต้องดูไงฮะว่าเรื่องพินัยกรรมคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นคดีที่5หรือเปล่า
ค่ะ
และคดีนี้แหมไม่อยากพูดเพราะบางสื่อก็ไปพูดกันบอกว่า มันเป็นเรื่อง ฆาตกรรมพิศวาสหรือเปล่า
ก็ต้องฝากพี่ตำรวจตรวจสอบกันด้วยนะคะก็ติดตามกันต่อไปนะ
ครับ